สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะลุงจะไปไหนเนาะ
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ครับฝากทุกท่านนะครับฝากด้วยครับ
ค่อยลืมเจ้าแล้ว
ค่อยบอกเจ้าแล้วฝากกดติดตามกดติดตามให้ถึง50,000เดี๋ยวผมจะรำให้ดู
50,000เลยเหรอ
ผมจะเอาน้องนุ่นมารำที่นี่กับผม
จะให้ช่วยรำไหม
น้องนุ่นธิดานาคราช
อ๋อน้องนุ่นธิดานาคราช
ใช่จะมารำถ้าถึง50,000นะ ถ้าถึง50,000นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากช่องนะครับค่อยบอกเจ้าแล้วถ้าถึง50,000จะเอาน้องนุ่นมารำที่นี่ไม่ใช่โอ้ยใช่น้องนุ่นนางรำนะครับที่ดังๆนะครับ
ใช่ไหมที่ไปรำอยู่นครพนมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อุ้ยช่วยดันเลยอ่ะ
ดันให้ถึง50,000 sub นะครับผมจะเอาน้องนุ่นมารำ
โอ้ยชอบเลยเท่าไหร่แล้วครับท่าน
วันนี้26,000ครับ
โอ้ย
ครึ่งหนึ่ง
แล้ว
เพียงแค่เดือนเดียว26,000ขออีกเดือนหน้าขออีกให้ครบ50,000เดี๋ยวเอาน้องนุ่นมารำให้ครับ
หายแล้วพี่นาทีไปไหนกันครับเนี่ย
อ๋อไปผมไปทำธุระให้ลุง ไปทำธุระให้ลุงไปขอเรื่องสินค้าเรื่องภาษีให้ลุงให้ถูกต้อง เพราะมีคนจ้องอยู่เนาะก็ต้องเข้าใจฝากช่องด้วยนะครับค่อยบอกเจ้าแล้ว
ครับผม
แล้วก็นู่นค่อยลืมบอกเจ้าช่องน้องสาว
ฮะ น้องสาว
ฝากอดีซอนแฟมิลี่ด้วยครับจะแซง
อีกแล้วนะผมไม่มั่นใจนะครับ
สองช่องครับค่อยบอกเจ้าแล้วค่อยลืมบอกเจ้านะครับเอาจริงครับให้ FC เขาจริงกันให้ลุงพูดจริง
โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวโทรหาลุงนะ
ครับ
โชคดีค่ะเอาจำป้าแตนไม่ได้ป้าแตนเลยเนี่ยเดินออกไปเมื่อกี้เนี่ย เอาจำป้าแตนไม่ได้โอ้โห
เอ้า
โอ้ยกล้องเลยจนเราไม่รู้ย่างไปตอนไหน
ไม่ไปออกไปตอนไหน
นั่นน่ะสิเขาพอจำไม่ได้ไงไม่รู้ว่าป้าแตนออกไปตอนไหน
คนเดียวเลย
ไปกับน้องใบบุญนี่นะคะ เอารถตู้ไป รถใบบุญไป ลุงพลขึ้นรถแล้วนะคะ หรือป้าแตนกำลังขึ้นลุงจิมไปด้วยลุงพันไปด้วยนะคะ เอาพ่อไปด้วยเหรอ มีพ่อหมวดฟื้นไปด้วยเหรอพ่อไปด้วยบ่
ไปด้วยดู
โอ้หมวดพ่อใส่หมวกสวยมากเลยอ่ะ หมาน้อยเฝ้าบ้านมาแล้ว
โอ้ยลูกสองตัวนะครับเด็ดเลยครับสวัสดีครับ
อุ้มมานี่น้องเมย์น้องเมย์อุ้มมาหาหน่อยเร็ว แง่ว้ายไปแล้วนะคะ ไปเก็บมาจากหลังบ้าน ไปเก็บมาใส่คอก ขึ้น เปรี้ยวจะไปเล่นกับน้องแน่ๆเลย
เปรี้ยวมาเปรี้ยว
เปรี้ยวจะไปหาน้อง
เอ้ยมาเร็ว เปรี้ยวมา เปรี้ยว เอ้ยมา
น้องเปรี้ยวจะไปหาน้อง น้องเปรี้ยวจะไปหาน้อง ขึ้นแล้วจ้ารถขึ้นแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายลุงขับเองนะคะโอ้117 117ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะท่านที่รับชม117ท่านแล้ว117ไลค์นะคะเลขสวยมากเลยนะคะ และน้องใบบุญ
พนักงานปิดประตูก็ปิด
น้องใบบุญจะพาลุงไปป้าไปไหน น้องใบลุน
เปิดประตูออกไปแล้วนะครับ ไทยบ้านนอกขึ้นรถไปแล้วนะครับผม
เอานมเปรี้ยวไปด้วย
ไทยบ้านนอกขึ้นรถไปแล้วนะครับ
โอ้โหนมเปรี้ยวแย่งซีน เปรี้ยวแย่งซีน
ก็ไทยบ้านนอกก็ปิดประตูไปแล้วนะครับผมเอาไม่เข้าฮะ
ไม่เอาปิดใหม่
เข้ายัง เข้าไปแล้วนะครับเอ๊ยยังไงครับเนี่ย นู่นน่ะเขาถ่ายอะไรกันนะไปดูสิครับ
FC อยากเจอ FC อยากเจอลุง
FC อยากถ่ายรูปด้วยนะครับมา เข้าไปคนสาวแล้วไป เอามีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้วนะฮะ เอาไปเอานะครับ ไม่ต้องอายน้องไม่ต้องอายไปเลยไปเลยครับ
FC อยากเจอลุงนะคะไปเร็วไปเร็วไปเร็วลูกไป
โอกาสมีน้อยครับ นะครับ กอดเราโลดกอดเราโลดมีกอดมีกอดนะ
<laughs> พ่อกับเสีย
ยกมือก็พอนะฮะ
พ่อบอกให้กอดเอารถมัน
อายครับ น้องเขาอายฮะ
ตาพ่อท่อไพ่บ้างบัดนี้ตาพ่อโอ้โหร้ายกาจมาก
มามือกล้องเอาสักทีนะฮะ
ค่ะ FC นะคะ
เอาครับ ยังไงก็ตามไปที่ช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับถ้าอยากเห็นนะครับผมนะฮะ
ค่ะ <laughs> มาแต่นครพนมนะคะเนาะ
มา นะครับผมตอนนี้ลุงพลก็จะต้องออกเดินทางแล้วนะครับผม
ไปแล้วนะคะจะต้องออกเดินทาง เกือบไม่ได้ถ่ายนะคะ FC ดิ
ครับลุงพลก็ใส่ชุดประจำตัวนะสีเขียวนะฮะที่สกินนะครับผม
บ้าน ตูน้ำบ่
FC กลุ่มนี้ถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เอาบุญมาฝากกันเด้อค่ะลุงได้หลายๆค่ะ ลุงจะไปทำบุญนะคะ
ตากล้องตรงตามนะจ๊ะ มีรถไหมไม่มีเนาะ ไม่ใช่ไปกันทั้งแถบเลยนะ
ตำรวจเลย จ้ะ
รถมาลวกกันหมดใช่ไหม
ไป
ตอนนี้เราเล่นอะไรกันเนี่ยต้นแอกนะ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะฮะ เอ๊ยยังไงเนี่ย เอาสรุปมาทางไหนมาขวาใช่ไหม
ขึ้นทางขวาขึ้นทางขวา
สรุปมาขวานะครับ นะฮะสับขา
ไม่แอบแล้ว
สับขาลง
<laughs> ไม่ซ่อนแอบแล้วไปจริง
เอา ครับให้กำลังใจลุงพลด้วยนะครับผม
เฝ้าบ้านมีคนช่วยเฝ้าบ้านเยอะอยู่
เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านนะครับครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับลุงพลครับลุงพลป้าแตนนะครับสู้ๆครับผม
ไปเฮ็ดบุญจ้า ลุงไปทำบุญ
ไปทำบุญนะลุง
ค่ะค่ะลุงบอกว่าลุงจะไปทำบุญ
ทำบุญก่อนนะ
ค่ะ ไปล้อหมุน น้องใบบุญไปทำบุญค่ะ ว้าว
รถที่นาทีนะฮะจอดอยู่ข้างหน้ารอนะครับเนาะ
ไปแล้วนะคะ ไปทำบุญจริงๆนะคะ ไปกับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วจ้านะคะ ช่องกกอกสเตชันค่ะ ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ